สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับรถบ้านสุดหรูที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางในวงการยานยนต์ระดับโลกและวงการนักท่องเที่ยวสายรถบ้าน นั่นก็คือ Toyota Sprinter 6x6 Motorhome รุ่นปี 2026 รถบ้านคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่มันถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่บนล้อที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีความหรูหราและความสะดวกสบายเข้าด้วยกันอย่างลงตัวโตโยต้าต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพวกเขาไม่ได้เก่งเฉพาะรถยนต์นั่งหรือรถกระบะเท่านั้น แต่ยังสามารถยกระดับมาตรฐานของรถบ้านไปอีกขั้น จนหลายคนต้องหันมามองและให้ความสนใจเมื่อแรกเห็นภายนอกของ Toyota Sprinter 6x6 Motorhome สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือขนาดและมิติอันอลังการ ตัวรถมีความยาวกว่า 8.5 เมตร ความกว้าง 2.5 เมตร และความสูงเกือบ 3.3 เมตร ทำให้มันดูโดดเด่นบนท้องถนนไม่ว่าจะไปที่ไหน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความโฉบเฉี่ยวและความแข็งแรง ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายชัดเจนกระจังหน้าโครเมียมรมดำขนาดใหญ่พร้อมโลโก้โตโยต้าแบบเลดส่องสว่างที่ดูทั้งหรูและทันสมัยไฟหน้าเป็นเลดแมทริกที่สามารถปรับลำแสงได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่มืดหรือเส้นทางที่มีรถสวนมา ก็ให้ความสว่างที่เหมาะสมและปลอดภัยถัดมาที่ด้านข้างของตัวรถ คุณจะเห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อครอบยางออฟโรดขนาด 22 นิ้วทั้ง 6 ล้อระบบขับเคลื่อนแบบ 6x6 ไม่เพียงแต่ทำให้รถคันนี้มีความแข็งแรงพร้อมลุย แต่ยังช่วยให้การทรงตัวและการยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น เหมาะทั้งการขับบนทางเรียบในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง การออกแบบบอดี้ด้านข้างยังเน้นความเรียบหรู มีเส้นโค้งเว้าที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ และประตูด้านข้างเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้าที่เปิดปิดด้วยระบบสัมผัสหรือรีโมทคอนโทรล สะดวกสำหรับการขึ้นลงด้านหลังของรถถูกออกแบบให้สวยงามทันสมัย ไฟท้ายเลดแนวนอนขนาดใหญ่เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งช่วยเพิ่มมิติความกว้างและความล้ำสมัย พื้นที่ท้ายยังถูกจัดสรรให้สามารถเก็บสัมภาระได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แคมป์เต็นท์พับเก้าอี้สนามหรือแม้แต่จักรยานไฟฟ้านอกจากนี้ยังมีบันไดไฟฟ้าที่ซ่อนอยู่ใต้พื้น สามารถเลื่อนออกมาอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู เพื่อความสะดวกในการขึ้นลงหรือเก็บสัมภาระหลังคาของรถติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ภายในรถได้อย่างเพียงพอ โดยเฉพาะการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างตู้เย็น เครื่องปรับอากาศหรืออุปกรณ์ชาร์จไฟต่างๆ การเลือกใช้โซลาร์เซลล์ทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์การเดินทางไกลที่ไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานมากนัก และยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยการดีไซน์ภายนอกโดยรวมของ Toyota Sprinter 6x6 Motorhome จึงไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยฟังก์ชันการใช้งานจริงที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวที่ต้องการออกเดินทางระยะไกล นักท่องเที่ยวที่ชอบผจญภัยหรือแม้แต่คนที่ต้องการใช้ชีวิตบนถนนในแบบบ้านเคลื่อนที่อย่างแท้จริงทุกท่านกำลังจะได้สัมผัสกับพาหนะพิเศษที่ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรเคลื่อนที่ แต่เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะการออกแบบ วิศวกรรมล้ำสมัยและแนวคิดการใช้ชีวิตอิสระแบบเหนือขอบเขต รถบ้านรุ่นล่าสุดจากโตโยต้าในปีคศ 0.2026 ที่ใช้ชื่อว่า Sprinter 6x6 Motorhome ได้สร้างความตื่นตะลึงแก่ทั้งตลาดยานยนต์และวงการท่องเที่ยวบนเส้นทางไกลทันทีที่เปิดตัว รูปลักษณ์ภายนอกถูกสร้างสรรค์ให้ดึงดูดสายตาในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะจอดอยู่เฉยๆ หรือตอนแล่นไปบนถนนตัวถังมีสัดส่วนใหญ่โตแต่แฝงความสง่างาม เส้นสายโค้งเว้าไม่เพียงเพิ่มความสวยงาม ยังช่วยปรับการไหลเวียนอากาศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพื้นผิวรอบนอกใช้วัสดุผสมผสานระหว่างโลหะชนิดพิเศษกับคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงสูง น้ำหนักเบาและทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นแดดจัดหิมะฝนหรือฝุ่นละอองโครงสร้างดังกล่าวช่วยป้องกันการสึกกร่อนในระยะยาวได้อย่างยอดเยี่ยม มิติด้านกว้างสูงยาวได้รับการคำนวณอย่างพิถีพิถันเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความโอ่อ่าและความคล่องตัว ถึงแม้จะเป็นพาหนะขนาดใหญ่แต่สามารถควบคุมได้ง่ายด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่แม่นยำบริเวณส่วนหน้ามีการติดตั้งชุดไฟส่องสว่างเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ซึ่งสามารถปรับความเข้มและทิศทางลำแสงได้อย่างชาญฉลาด ตัวเลนส์ครอบด้วยกระจกนิรภัยเคลือบสารกันรอยทำให้ใช้งานได้ยาวนานแม้ขับผ่านเส้นทางที่มีเศษหินกระเด็น กระจังขนาดมหึมาสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว เสริมด้วยแถบแสงเลดที่พาดยาวเป็นแนวนอนซึ่งจะเรืองแสงขึ้นเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ ให้ความรู้สึกเหมือนยานพาหนะจากโลกอนาคตด้านข้างถูกออกแบบให้แสดงถึงพลังและความมั่นคง ล้อทั้งหมดหอกวงถูกติดตั้งในตำแหน่งที่คำนวณมาอย่างแม่นยำเพื่อการกระจายน้ำหนักที่สมดุล ยางขนาดใหญ่ดอกลึกถูกผลิตขึ้นเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ สามารถวิ่งได้ทั้งบนทางลาดยางถนนกรวดหรือลุยโคลนระบบกระสะเทือนใช้แบบถุงลมปรับอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ขับเลือกความสูงต่ำได้ตามสภาพพื้นที่ เช่นยกสูงเมื่อเข้าสู่เส้นทางออฟโรด หรือปรับให้เตี้ยลงเพื่อความมั่นคงขณะวิ่งทางไกลด้วยความเร็วสูงตัวบานประตูหลักด้านข้างเลือกใช้ระบบเลื่อนอัตโนมัติ เปิดเพียงแต่เบาๆ หรือสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนก็ทำงานได้ทันที เพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสารทุกเพศทุกวัย ส่วนบันไดมีการซ่อนกลไกไว้ใต้ท้องรถ เมื่อเปิดประตูบันไดจะเลื่อนออกมาอย่างนุ่มนวล ช่วยให้ก้าวขึ้นลงได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจพื้นที่ส่วนท้ายออกแบบมาเพื่อการใช้งานหลากหลาย ด้านในมีช่องเสอัมพาระลึกและกว้าง สามารถวางจักรยานไฟฟอกระดานโต้คลื่น หรือกล่องเก็บของขนาดใหญ่ได้โดยไม่แอลลำบาก แผงไฟท้ายรูปทรงใหม่เน้นความกว้างขวางและโดดเด่นในยามค่ำคืน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อเบรกหรือเลี้ยว นอกจากนี้ยังมีกล้องมุมกว้างความละเอียดสูงซ่อนอยู่ ซึ่งทำงานร่วมกับจอภายในห้องโดยสารทำให้การถอยจอดง่าย แม้ใน L พื้นที่ L จอ L อำกัด L บน L หลังคา L มี L การ L ติด L ตั้ง L แผง L รับ L พลังงานแสงอาทิตย์แบบนาโนที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ต่อเนื่องแม้ในวันที่มีเมฆมาก เทคโนโลยีนี้ช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเห็นได้ชัด กระจกทุกบานเคลือบสารป้องกันรังสี UV และปรับแสงอัตโนมัติเมื่อต้องเจอแดดแรงทำให้ภายในเย็นสบายโดยไม่ต้องใช้พลังงานจากเครื่องปรับอากาศมากเกินไปทั้งหมดนี้คือเพียงส่วนหนึ่งของความอลังการด้านรูปลักษณ์ภายนอกที่ Sprinter 6x6 Motorhome ปี 2026 นำเสนอแต่ยังไม่หมดเพราะรายละเอียดเชิงวิศวกรรมสมรรถนะการขับขี่ห้องโดยสารที่หรูหราและความคุ้มค่าในด้านราคาจะยิ่งตอกย้ำว่าทำไมคันนี้ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเดินทางยุคใหม่สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับรถบ้านสุดหรูที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางในวงการยานยนต์ระดับโลกและวงการนักท่องเที่ยวสายรถบ้าน นั่นก็คือ Toyota Sprinter 6x6 Motorhome รุ่นปี 2026 รถบ้านคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่มันถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่บนล้อที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่ง เทคโนโลยี ความหรูหราและความสะดวกสบายเข้าด้วยกันอย่างลงตัวโตโยต้าต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพวกเขาไม่ได้เก่งเฉพาะรถยนต์นั่งหรือรถกระบะเท่านั้น แต่ยังสามารถยกระดับมาตรฐานของรถบ้านไปอีกขั้น จนหลายคนต้องหันมามองและให้ความสนใจเมื่อแรกเห็นภายนอกของ Toyota Sprinter 6x6 Motorhome สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือขนาดและมิติอันอลังการ ตัวรถมีความยาวกว่า 8.5 เมตร ความกว้าง 2.5 เมตร และความสูงเกือบ 3.3 เมตร ทำให้มันดูโดดเด่นบนท้องถนนไม่ว่าจะไปที่ไหน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความโฉบเฉี่ยวและความแข็งแรง ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายชัดเจนกระจังหน้าโครเมียมรมดำขนาดใหญ่พร้อมโลโก้โตโยต้าแบบเลดส่องสว่างที่ดูทั้งหรูและทันสมัยไฟหน้าเป็นเลดแมทริกที่สามารถปรับลำแสงได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่มืดหรือเส้นทางที่มีรถสวนมา ก็ให้ความสว่างที่เหมาะสมและปลอดภัยถัดมาที่ด้านข้างของตัวรถ คุณจะเห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อครอบยางออฟโรดขนาด 22 นิ้วทั้ง 6 ล้อระบบขับเคลื่อนแบบ 6x6 ไม่เพียงแต่ทำให้รถคันนี้มีความแข็งแรงพร้อมลุย แต่ยังช่วยให้การทรงตัวและการยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น เหมาะทั้งการขับบนทางเรียบในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง การออกแบบบอดี้ด้านข้างยังเน้นความเรียบหรู มีเส้นโค้งเว้าที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ และประตูด้านข้างเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้าที่เปิดปิดด้วยระบบสัมผัสหรือรีโมทคอนโทรล สะดวกสำหรับการขึ้นลงด้านหลังของรถถูกออกแบบให้สวยงามทันสมัย ไฟท้ายเลดแนวนอนขนาดใหญ่เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งช่วยเพิ่มมิติความกว้างและความล้ำสมัย พื้นที่ท้ายยังถูกจัดสรรให้สามารถเก็บสัมภาระได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แคมป์เต็นท์พับเก้าอี้สนามหรือแม้แต่จักรยานไฟฟ้านอกจากนี้ยังมีบันไดไฟฟ้าที่ซ่อนอยู่ใต้พื้น สามารถเลื่อนออกมาอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู เพื่อความสะดวกในการขึ้นลงหรือเก็บสัมภาระหลังคาของรถติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ภายในรถได้อย่างเพียงพอ โดยเฉพาะการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างตู้เย็น เครื่องปรับอากาศหรืออุปกรณ์ชาร์จไฟต่างๆ การเลือกใช้โซลาร์เซลล์ทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์การเดินทางไกลที่ไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานมากนัก และยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยการดีไซน์ภายนอกโดยรวมของ Toyota Sprinter 6x6 Motorhome จึงไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยฟังก์ชันการใช้งานจริงที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวที่ต้องการออกเดินทางระยะไกล นักท่องเที่ยวที่ชอบผจญภัยหรือแม้แต่คนที่ต้องการใช้ชีวิตบนถนนในแบบบ้านเคลื่อนที่อย่างแท้จริงทุกท่านกำลังจะได้สัมผัสกับพาหนะพิเศษที่ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรเคลื่อนที่ แต่เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะการออกแบบ วิศวกรรมล้ำสมัยและแนวคิดการใช้ชีวิตอิสระแบบเหนือขอบเขต รถบ้านรุ่นล่าสุดจากโตโยต้าในปีคศ 0.2026 ที่ใช้ชื่อว่า Sprinter 6x6 Motorhome ได้สร้างความตื่นตะลึงแก่ทั้งตลาดยานยนต์และวงการท่องเที่ยวบนเส้นทางไกลทันทีที่เปิดตัว รูปลักษณ์ภายนอกถูกสร้างสรรค์ให้ดึงดูดสายตาในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะจอดอยู่เฉยๆ หรือตอนแล่นไปบนถนนตัวถังมีสัดส่วนใหญ่โตแต่แฝงความสง่างาม เส้นสายโค้งเว้าไม่เพียงเพิ่มความสวยงาม ยังช่วยปรับการไหลเวียนอากาศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพื้นผิวรอบนอกใช้วัสดุผสมผสานระหว่างโลหะชนิดพิเศษกับคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงสูง น้ำหนักเบาและทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นแดดจัดหิมะฝนหรือฝุ่นละอองโครงสร้างดังกล่าวช่วยป้องกันการสึกกร่อนในระยะยาวได้อย่างยอดเยี่ยม มิติด้านกว้างสูงยาวได้รับการคำนวณอย่างพิถีพิถันเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความโอ่อ่าและความคล่องตัว ถึงแม้จะเป็นพาหนะขนาดใหญ่แต่สามารถควบคุมได้ง่ายด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่แม่นยำบริเวณส่วนหน้ามีการติดตั้งชุดไฟส่องสว่างเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ซึ่งสามารถปรับความเข้มและทิศทางลำแสงได้อย่างชาญฉลาด ตัวเลนครอบด้วยกระจกนิรภัยเคลือบสารกันรอยทำให้ใช้งานได้ยาวนานแม้ขับผ่านเส้นทางที่มีเศษหินกระเด็น กระจังขนาดมหึมาสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว เสริมด้วยแถบแสงเลดที่พาดยาวเป็นแนวนอนซึ่งจะเรืองแสงขึ้นเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ ให้ความรู้สึกเหมือนยานพาหนะจากโลกอนาคตด้านข้างถูกออกแบบให้แสดงถึงพลังและความมั่นคง ล้อทั้งหมดหอกวงถูกติดตั้งในตำแหน่งที่คำนวณมาอย่างแม่นยำเพื่อการกระจายน้ำหนักที่สมดุล ยางขนาดใหญ่ดอกลึกถูกผลิตขึ้นเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ สามารถวิ่งได้ทั้งบนทางลาดยางถนนกรวดหรือลุยโคลนระบบกระสะเทือนใช้แบบถุงลมปรับอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ขับเลือกความสูงต่ำได้ตามสภาพพื้นที่ เช่นยกสูงเมื่อเข้าสู่เส้นทางออฟโรด หรือปรับให้เตี้ยลงเพื่อความมั่นคงขณะวิ่งทางไกลด้วยความเร็วสูงตัวบานประตูหลักด้านข้างเลือกใช้ระบบเลื่อนอัตโนมัติ เปิดเพียงแตะเบาๆ หรือสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนก็ทำงานได้ทันที เพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสารทุกเพศทุกวัย ส่วนบันไดมีการซ่อนกลไกไว้ใต้ท้องรถ เมื่อเปิดประตูบันไดจะเลื่อนออกมาอย่างนุ่มนวล ช่วยให้ก้าวขึ้นลงได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจพื้นที่ส่วนท้ายออกแบบมาเพื่อการใช้งานหลากหลาย ด้านในมีช่องแสงอัมพาระลึกและกว้าง สามารถวางจักรยานไฟฟอกระดานโต้คลื่น หรือกล่องเก็บของขนาดใหญ่ได้โดยไม่แอลลำบาก แผงไฟท้ายรูปทรงใหม่เน้นความกว้างขวางและโดดเด่นในยามค่ำคืน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อเบรกหรือเลี้ยว นอกจากนี้ยังมีกล้องมุมกว้างความละเอียดสูงซ่อนอยู่ ซึ่งทำงานร่วมกับจอภายในห้องโดยสารทำให้การถอยจอดง่าย แม้ในแอลพื้นที่แอลจอแอลอัมกัดแอลบนแอลหลังคาแอลมีแอลการแอลติดแอลตั้งแอลแผงแอลรับแอลพลังงานแสงอาทิตย์แบบนาโนที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ต่อเนื่องแม้ในวันที่มีเมฆมาก เทคโนโลยีนี้ช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเห็นได้ชัด กระจกทุกบานเคลือบสารป้องกันรังสี UV และปรับแสงอัตโนมัติเมื่อต้องเจอแดดแรง ทำให้ภายในเย็นสบายโดยไม่ต้องใช้พลังงานจากเครื่องปรับอากาศมากเกินไปทั้งหมดนี้คือเพียงส่วนหนึ่งของความอลังการด้านรูปลักษณ์ภายนอกที่ Sprinter 6x6 Motorhome ปี 2026 นำเสนอแต่ยังไม่หมดเพราะรายละเอียดเชิงวิศวกรรมสมรรถนะการขับขี่ห้องโดยสารที่หรูหราและความคุ้มค่าในด้านราคาจะยิ่งตอกย้ำว่าทำไมคันนี้ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเดินทางยุคใหม่